สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ตำรวจหนุ่มบอกเจ้าของร้านอาหารว่า เดี๋ยวจะมีคนเข้ามากินข้าว แต่ผมจะเป็นคนจ่ายเงินให้เอง ชีวิตของคนเรานั้นนะครับ มักจะมีขึ้นมีลงอยู่เสมอ ย่อมมีโอกาสจะพบกับสถานการณ์ที่ลำบากหรือผิดหวัง ถ้ามีใครบางคนเต็มใจจะช่วยเหลือเราในยามเราลำบาก เราก็ควรขอบคุณและตอบแทนคนคนนั้นด้วยความจริงใจ ล่าสุดนะครับ เพจดังของเกาะไต้หวัน ได้โพสต์เรื่องราวที่น่าประทับใจที่เกิดขึ้นในร้านอาหารแห่งหนึ่งของไต้หวัน เจ้าของร้านเล่าว่า วันนั้นมีตำรวจหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน และบอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวจะมีคนมาทานอาหารในร้าน ผมจะเป็นคนจ่ายค่าข้าวให้ เนื่องจากตำรวจหนุ่มคนนี้นะครับ สังเกตเห็นชายจรจัดที่นั่งอยู่ข้างถนน เมื่อเข้าไปสอบถามก็ได้รู้ว่าชายคนนั้นเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาหางานทำแต่ประสบอุบัติเหตุโดนน้ำร้อนลวกขาเลยต้องตกงาน ไม่มีญาติและเพื่อนจึงกลายเป็นคนจรจัดอย่างที่เห็น เขาไม่ได้ทานข้าวมาหลายวันแล้ว เจ้าของร้านเล่าว่า เมื่อชายจรจัดเดินขาเปเข้ามาในร้าน ตำรวจหนุ่มช่วยจ่ายเงินให้เขาเสร็จ แล้วก็เดินเข้าไปนั่งคุยกับชายจรจัดนานกว่า 5 นาที ตำรวจหนุ่มคนนี้กล่าวว่า ผมบอกเขาว่าชีวิตของคนเราต้องเจอกับความยากลำบากมากมาย เราต้องกล้าพอที่จะเดินออกมาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้น เขาบอกผมว่าพ่อแม่ของเขาจากไปแล้ว เขาไม่เหลือใคร ผมเลยบอกเขาว่าพ่อแม่ของผมก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกัน ถ้าพ่อแม่ได้เห็นสภาพที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ คงต้องรู้สึกเสียใจแน่นอน เมื่อเจ้าของร้านรู้ว่าตำรวจหนุ่มจะช่วยคนจรจัด เลยตัดสินใจว่าจะไม่คิดเงิน แถมยังจัดเตรียมอาหารเย็นให้กับชายจรจัดอีกด้วย ตำรวจหนุ่มยังได้เอาเงินให้เขาไปหาหมอ ทำเอาชายจรจัดซึ้งจนร้องไห้ออกมา แล้วตำรวจยังบอกกับเขาอีกว่า เขาสามารถไปหาที่สถานีตำรวจได้ยามที่เขามีปัญหาจริงๆ หลังจากที่เรื่องราวประทับใจนี้นะครับ ถูกเผยแพร่ออกไปใน Facebook ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากได้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ หลังจากค้นหาข้อมูลดูก็พบว่าตำรวจหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าไลควินเวนอายุ 33 ปี ตำรวจหนุ่มท่านนี้นะครับ เคยทำงานเป็นพนักงานขาย และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาก่อน หลังผ่านการทดสอบพิเศษ ก็ได้กลายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่น หลังจากปฏิบัติงานเพียง 2 เดือน ก็มีผลงานมากมาย อาทิเช่น คดีขโมยรถบัส ช่วยผู้ประสบภัยตามหาเงินกว่า 30,000 คืนมา คดีบัตรเครดิตที่ถูกขโมยไปเป็นต้น ตำรวจหนุ่มคนนี้นะครับกล่าวว่า เขาเองก็เคยประสบกับความยากลำบากมามากมาย เขาเข้าใจความรู้สึกของคนจรจัดที่นั่งอยู่ข้างถนนจริงๆ สมัยยังเป็นเด็ก ครอบครัวของเขายากจนมาก ผมก็เคยตกงานมาก่อนเช่นกัน ตอนนี้เราสามารถช่วยเหลือเขาได้ ก็ลงมือทำเถอะ เรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใจดีคนนี้นะครับทำเอาผู้คนมากมายรู้สึกประทับใจ เราก็เคยลำบากมาเช่นกัน ถ้ามีความสามารถก็อย่าลืมช่วยเหลือคนที่เขาต้องการนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไลเกอร์ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ